อ่าพี่น้องปองป่ายมาฟังจากแม่ปากแม่เฮาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะแม่จ๋าปาตามมาสัมผัสอันนั่งซื้อกับปู่กับย่าอยู่นี่เป็นจังไดแหน่เพิ่นว่าจังไดแหน่แม่เป็นตาได้เฮ็ดได้สร้างเป็นตาได้แปลงไปหน้าบ่แม่
สาธุ สิได้เฮ็ดได้สร้างจนแล้วพู้นล่ะลูก
อืมแม่นบ่ค่ะ
ย่าว่าปู่ย่าว่าแม่สิค่อยให้เฮ็ดให้สร้างไปจนแล้วพู้นล่ะ
อืม ค่ะ
ได้เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดให้มันแล้วตั่ว คันบ่แล้วก็อายคน
อืมเพิ่นว่าเนาะแม่เนาะ
จ้า
ไอ้ได้ได้ลงมือแล้วต้องแล้วเด้เนาะคันคันบ่แล้วก็เสียอั่นชื่อลูกชื่อหลานชื่อ
จ้า แม่น
ปู่ชื่อย่าหมดเด้เนาะแม่เนาะ
แม่น
ค่ะก็สิบ้านซาหาบ้านลือก็ว่าถ้ำผาขาวถ้ำพระนี่ตัวเนาะแม่คักเนาะ
จ้า แม่น
อืมอืม
โอ้ย ทางพี้แฮ่งงามลูกเอ้ย
แม่นบ่อืมชัดเจนแม่นบ่แม่ตัวเก่าแม่นบ่
แม่น ตัวเก่าแต่ว่ามัน ตัวนี้งามแรง
อืม
ชัดเจนเลย
ค่ะ
จ้า ตัวเก่าหั้นล่ะ
อืม
สองตัว
อืม
ถ้าฟังทางนี้มีสองตัว
อืม
เห็นสองตัวลูก
อืมดอกไม้สวรรค์มีสองดอกว่าเท่าไป
จ้า มีสองดอก
อืมอันนี้เดี๋ยวสิพามุ่นแม่พายางเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อค่ะสิพาเดี๋ยวสิเบิ่งอันเดี๋ยวก่อนสิมาทางนี้เบิ่งทางนี้ก่อนแม่
จ้า
นี่สิเบิ่งองค์ปู่องค์ย่าให้แม่เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยเพิ่นคือมาส่งทางเฮาคักแท้นี่นี่มีพระพุทธรูปนี่เห็นบ่แม่มีแต่หน้าเพิ่นบ่ได้ซ้อนพระพุทธรูปอยู่เนาะอืมเพิ่นมาส่งทางคักส่งทางลูกหลานมามาต้อนรับลูกหลานซั่นดอกบ่แม่นส่งทางเนาะอืมหน้าซ้อนบ่แม่นน้อยๆองค์นั่นน่ะอืม
แม่น อือ
อืมอืมเนาะอืมเนี่ยเพิ่นเป็นเป็นสั้นเป็นสั้นขึ้นเนาะ
แม่น เป็นสันเป็นสันลูก
อืม
มาเบิ่งในจั่งซี้ชัดดี มาเบิ่งในกล้องชัดคัก
ค่ะนี่นะ อืมเป็นหูเป็นตาเป็นปากเป็นคางเป็นดังไปเบิดเลยเด้อเนาะแม่เนาะพุ่นน่ะลงมาซ้อนพี่ก็แม่นเบิดเลยตรงตรงตรงพี่ก็แม่น
จ้า แม่น
อืมนี่แหละปาฏิหาริย์มีจริงเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ปู่ย่าตายาย
มาชมเชย เห็นลูกหลานมาก็ออกมาชมเชยแล้ว
อืม อ่าจั่งใดเนาะมารับอ่าผลหมากรากไม้นำลูกนำหลาน
จ้า
อันใดขาดอันใดขาดตกบกพร่องก็กราบขขมาลาโทษเด้อปู่ย่ามาเที่ยวหน้าก็สิเตรียมพร้อมกว่านี้เนาะค่ะเนื่องจากบักพร้าวขาดตลาดค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็สิว่าแอดอู้ยอยู่บ้านคือบ่บอกนะสิเอาไปให้เพิ่นสิว่าเด้นี่
<laughs>
เนาะอืมเนาะแม่อืมนี่ล่ะปาฏิหาริย์มีจริงเนาะค่ะปู่ย่ามาต้อนรับเป็นโอ้หลายองค์เด้นี่
จ้า จ้า
ซ้อนกันอยู่ทางหลังพระพุทธนี่ค่ะพี่น้องค่ะคันว่าเว้าเป็นก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อค่ะเขาสิว่าอั่น อย่าฝอยหลายมีแต่ตะเข็บหลายภาษีว่าอีกเด้เนาะพี่น้องเนาะ เอาอันนี้ทายให้คนที่เชื่อที่ศรัทธาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็จะได้โชคได้หมานไปนำกัน โดยเฉพาะคุณแม่สายทองแก้วปือนะคะ แล้วก็คุณแม่ อ่าสมทรง โอ้คุณแม่สมทรงแก้วปือ <laughs> คุณแม่สายทองไทยกระมนค่ะพี่น้องค่ะเอาเว้าสลับเอาเอาชื่อไปใส่นามสกุล เออนะคะ พี่น้องเนาะอืม
คุณแม่สนิทสากลเสาอยู่เบื้องนอกนำเพิ่นเบิ่งทุกคลิปทุกคลิปเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นดีใจค่ะได้เบิ่ง
โอ้
พร พารวยเพิ่นว่า
โอ้สาธุสาธุเด้อคุณแม่สนิทเด้อค่ะ
จ้า
กับลูกสาวเพิ่นนะคะ คุณแม่นงนุชเนาะค่ะ คุณพี่นงนุชเด้อค่ะก็ขอบคุณเนาะค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่ชีชัยยะเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นเจ้าภาพดวงตาเจ้าภาพต่างๆนานาบ่ว่าสิเป็นข้าวสารอาหารแห้งบ่ว่าสิเป็นกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะไว้ถวายแม่ชีเฮาก็ขออนุโมทนา ให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณเนาะค่ะ ให้พ้นทุกข์ถึงสุขเบิดเปิดเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะอ้าวพุ่นพี่น้องค่ะอ้าวสาธุเด้อปู่เด้อย่าเด้อที่มา ต้อนรับลูกหลานเนาะค่ะ เป็นตุ่มเป็นโงนเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ๋อบัดนี้อวยมาทางนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะอวยมาทางนี้บัดนี้ สำหรับตัวเลขแนวทางคันบ่เห็นคักๆก็เบิ่งอยู่ท้ายคลิปเด้อค่ะพี่น้องเด้อก่อนสิคอมเมนต์โจมตีมาให้พิจารณาอยู่ท้ายคลิปอ่าทางนี้คุณแม่เฮาเห็นอยู่ไสก็เฮาสิย่างเข้าไปเบิ่งในถ้ำก่อน ในถ้ำก็คักแล้วค่ะพี่น้องเด้อ เห็นหยกเห็นย้อยเนาะค่ะพี่น้องคะนี่แหละค่ะเบิ่งแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะผู้ใดเห็น เป็นบุญหูบุญตาที่ได้เห็นได้ชมเนาะค่ะบางสิ่งบางหม่อง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะแม่เนาะ ได้เห็นก็เป็นบุญตาเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ
อยู่อยู่ร้อยก็เพิ่นสิได้ลูกเด้ออยู่ท่านี้
อืม
อยู่ท่านี้
ค่ะว่าแต่เอ้ยก้าวสักเคเทวดาเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ขึ้นมาให้เห็นเบิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นปุ่มเป็นงน มีหอดไหทองคำพุ่นเนาะค่ะพี่น้องอยู่นี่ ไหทรัพย์สมบัติปู่ย่าตายายเนาะแม่เนาะ
จ้าอยู่ในหันน่ะเดี๋ยวเพิ่นก็ไปนำไปส่งแล้ว
มา เดี๋ยวไปนำหอดทรงหอดล้านถ้ำเนาะ
จ้าเพิ่นเพิ่นก็นำไปส่ง
อืม
มันเห็นแล้วบ่ลูกตัวแม่สิให้บอกเบิ่งว่าหั่น
เออลูกก็สิเอาไปเขียนใส่กระดาษให้ เอฟ ซี รู้แล้วว่าสิยาก <laughs> เออ
ย้อย
น่ะก็ใส่ผู้หูแก้วตาทิพย์แล้วเนาะพี่น้องเฮาก็ได้ นี่ล่ะเขาเจ้าไปบูชากันจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องนี่จังซี่ล่ะนี่ ไอ้สายอยู่นี่ นี่นี่ คักแท้เด้อพี่น้องเอ้ยคัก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 
แม่นเฮาได้ไปบูชาอยู่นำบ้านนำเรือนเฮานี่เป็น
อืม
ของศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้
เพิ่นสิปงออกมาพี่น้องเพิ่นสิปง
แม่นเพิ่นย้อยเพิ่น
อืม
ว่าง่ายๆว่าหินงอก
อืม
หินงอก
อืม
หินงอกหินเงย
อืม
เพิ่นปงออกมาคือต้นไม้นี่
อืม อืม นี่แหละ
กิน กินบ่ค่อยแห้งปานใดดอกพอได้อยู่
อ่า อ่าโอ้นี่นี่นี่โอ้ยแม่พุ่น
ก็พอ พอใส่ได้อยู่กินกินเพิ่นก็ดี
อืมเนาะอืม
ใส่ลูก
พุ่นพุ่นบ่อันปงเพิ่นปงออกลูกออกหลาน
โอ้งอกเพิ่นโป่ง
เออพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะพี่น้องอืม
อ๋อ นี่ นี่เพิ่นโป่งออกมางามนี่
อืมอืมพี่น้องโอ้คักคักคัก บ่ธรรมดาพี่น้อง
อ่านมาแต่ละเทื่อบ่คือเก่าเด้อเพราะว่าเพิ่นเพราะว่าเพิ่นโป่งเพิ่นงอกออกมาหินงอก
เออเปลี่ยน อืม โอ้ ตะการตาคักพี่น้องค่ะ อ้าวผู้ใดเห็นคลิปนี้ให้ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ให้ถือรางวัลนี่เห็นบ่พี่น้อง นี่โอ้เย็นเย็นพี่น้องมีฮอดน้ำย่อยเด้อนี่ โอ้น้ำย่อยน้ำหยดน้ำซุ่มเออเป็นน้ำเป็นน้ำเอาใส่หัวใส่หัว
เป็นน้ำ เอาปุ๊บปุ๊บเอาปุ๊บเอาพรมหัว
เออเอาเฮงเฮงปังปัง
น้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำอมฤตตัวนั้น
เออเพื่อ เอฟซีฮะเปียกได้นี่แม่น้ำน้ำโอ้
น้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำอมฤต อ่า เปียกตัวละลูกเปียกอยู่พื้น
อืม อืม เพิ่นเป็นน้ำหยดน้ำย่อยพี่น้องเอ้ยผู้ขาได้ใส่หัวแล้วเอาเฮง
น้ำศักดิ์สิทธิ์
เอาสาธุให้ผู้ขา ประสบความสำเร็จทุกอย่างเนาะค่ะพ้นทุกข์ถึงสุข
จ้า เฮ็ดหยังก็ให้มีแต่ความสำเร็จ
อืม
เฮ็ดหยังก็อย่ามีแนวของแมวค่ะ
อืมบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย เอฟซีเห็นคุณแม่คุณยายก็ที่โอ้ยปวดหัวน้ำแอดได้มนไปมนมาอย่างไงพี่น้องเห็นงามๆน้ำกันพี่น้องบ่แม่นหยังได้เนาะแม่เนาะ พี่เนาะแม่เนาะ
นี่ แม่นเบิด
อืม อืม โอ้ยย่อยออกมาพี่น้องเอ้ย ว่าว่าสิเป็นอ่า เปรียบคือจังกระดูกพระพุทธเจ้าหรือว่าแร่ธาตุเหล็กไหลอยู่นี่เบิดเบิดเลยพี่น้องค่ะอยู่นี่
แม่น อยู่ในอยู่ในนี่ล่ะเบิด
เออแร่ธาตุเนาะแร่เพิ่นแปลเป็นธาตุเป็นหยังวะ
แต่ว่าแม่แม่ชีบ่มีปัญญาสิเอาไปดอก
<laughs> ชมเป็นบารมีนะ
ส้มเป็นบารมีส้มเป็นขวัญตานี่ลูกมาส้มตัวนี้ตัวเพิ่นสิให้ไปเฮ็ดไปสร้างนี่
อืม อืม
นี่
ว่าอืม
นี่
อืมอืม
<laughs> นี่
ใช่ใช่แม่อ่ะจ้องจ้องจ้อง เอ้ยเนาะอืม
นี่ นี่
อืม
เป็นรูเบื้องเกิ่งอยู่นี่
อืม
แล้วก็เป็นขีดนะ
อืม
<laughs>
อืมงามครับพี่น้อง
งาม
อืม หน้าอ่านยืนอยู่นี่น้ำสิย่อยใส่หัวปกปกแล้วน้ำน้ำอมฤตพี่น้องเอ้ยน้ำอมฤตเนาะ
มา มาเพื่อบ่มีได้ลูกบ่ย่อยเด้
เออเนาะบ่งามบ่ย่อยจังซี่เด้อพี่น้องมาเที่ยวนี้จังได๋จังย่อยปกปกนะอ้าวนี่
แม่น มาเที่ยวนี้ย่อย
โอ้เดี๋ยว เอฟ ซี สิว่าบ่แม่นเด้อเด้อ เดี๋ยวส่องส่องส่อง
แต่เทื่อบ่คือเก่า
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเห็นหมดนี่พี่น้อง อืมอืม เอ้าใส่ละกล่องก่อนนี่ นี่พี่น้องครับเป็นน้ำนี่เออ นี่น้ำย่อยจากหินทั้งแท่ง โอ้นี่เอาพี่น้องค่ะนี่
มันข้างเทิงข้างเทิง
อืมแต่ว่าย่อยบ่หลายพี่น้องเป็นเป็นน้ำเพราะให้เฮารู้ว่าเป็นน้ำย่อย อืม เอาใส่หัวเลยปับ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 พี่น้องค่ะรวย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  รวยรวยทรัพย์รวยสินรวยรวยเงินรวยทองนะคะพี่น้องเด้อค่ะรวยรวยรวย เนาะค่ะให้พ้นทุกข์ถึงสุขทุกทุกท่านเทินเนาะพี่น้องเนาะ
สาธุ
สา ธุ เอาให้มีแต่คำว่ารวยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าพ้นทุกข์ถึงสุขทุกทุกท่านเด้อพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางเดี๋ยวแปลให้ท้ายคลิปเด้อค่ะพี่น้องเด้อฟังให้ละเอียดนะคะก่อนสิโจมตีเนาะค่ะ บางท่านบางคนก็จอบแค่จะโจมตีอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ผู้ขาก็มาหาแต่น้ำย่อยเนี่ยแหละพี่น้องค่ะเพราะมันเป็นของหายากนะคะพี่น้องเนาะ น้ำหยดน้ำย้อยเด้อค่ะพี่น้องเนาะโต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  งามค่ะพี่น้อง อืมสาธุ นี่แหละที่ถ้ำผา ถ้ำพระเด้อค่ะ ถ้ำผาถ้ำพระเขาจะว่าเนาะพี่น้องเนาะ หรือไม่ก็ถ้ำผาขาวโอ้อันนี้แห้งแต่หยดหลายพี่น้อง อันนี้ที่กิ่งไม่ทำนะเขาจะปิดไว้นี่ เอาเห็นเราก็อยากไปแล้วเนี่ยเนาะอยากถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาค่ะพี่น้องคะขอให้โชคดีมีชัยนะคะ สุขภาพแข็งแรงสู้ขู่สู่คนเด้อพี่น้องคะสวัสดีค่ะ